สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้พามาชมตัว Isuzu Dmax All New เข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัว 4 ประตูค่ะ รถปี 2012 นะคะ เครื่อง 2.5 รุ่นตัว ZVGS ได้รุ่นตัวท็อปด้วยนะคะ ก็จะได้ตัวกล้องหลัง แล้วก็ได้จอด้านหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพรถรอบคันกันนะคะ คันนี้ก็ได้สีบรอนซ์เงินสวยเลยนะคะ อ่ะสภาพด้านหน้านะคะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ สภาพไฟก็ใสกิ๊งเลยค่ะ กระจังหน้าด้านหน้าอยู่ในสภาพดีนะคะ โครเมียมไม่มีแตกร้าวค่ะ สีสันฝากระโปรงสวยงามนะคะ กระจกค่ะไม่มีแตกร้าวนะคะ ก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อย ส่วนภาษีก็ไม่ขาดนะคะ หมด อีกทีวันที่ 9 กรกฎาคม 68 นะคะ ก็กลางปีเลย มาดูสีสันด้านข้างค่ะ ตรงนี้เหมือนจะมีลักยิ้มนิดนึงนะคะ ด้านหน้า ประมาณนี้นะคะ สีสันด้านข้างโดยรวมสวยงามนะคะ แม็กนะคะ ก็จะได้เป็นชุดเทา สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ยางก็จะได้ยางปี 20 ขอบ 18 นะคะ ดอกยางยังเหลือๆนะคะ แชสซีไม่มีผุค่ะ ซุ้มล้อสวยนะคะ บันไดเสริมข้างอยู่ครบ เดี๋ยวเราไปดูด้านในค่ะ แผงประตูสวยนะคะ ด้านในก็จะเป็นโทนดำเทาค่ะ สภาพเบาะก็ยังเป็นเบาะผ้าเดิมๆโรงงานนะคะ สภาพดีไม่มีฉีกขาด คอนโซลหน้าสวยๆนะคะ ได้จอค่ะ จากโรงงานเลย แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เกียร์ธรรมดา 5 speed นะคะ สภาพด้านหน้ายังได้เดิมๆค่ะ ช่องเก็บของนะคะ นี่ เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ช่องตรงกลาง ด้านบนสภาพดีนะคะ เพดาน เดี๋ยวเปิดไฟซะหน่อย เริ่มมืดนะคะ รีวิวมืดหน่อยวันนี้ สภาพซอกหลืบด้านข้างค่ะน็อตด้านข้างไม่ขยับนะคะ น็อตประตู รอยเม็ดอาร์คนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูหมดเลย นี่ เริ่มจากด้านข้างนะคะ ไล่ไปด้านบน นี่อาร์คสวยๆนะคะ มาดูด้านหลังค่ะ เบาะผ้าเดิมๆ สภาพดีไม่มีฉีกขาดนะคะ ด้านหลังกว้างๆ4ประตูขึ้นลงสะดวกนะคะ สภาพแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะ ก็สภาพดีไม่มีร่องรอยเจาะรูด้านข้าง ใส่คอกหรือหลังคามานะคะ สภาพกระบะท้ายค่ะ ไฟท้ายไม่มีแตกร้าวนะคะ สีสันกระบะท้ายก็สวยงามค่ะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ กันชนท้าย อยู่ในสภาพดีเลยค่ะ ช่วงล่างค่ะแหนบเดิมโรงงานนะคะ ได้ยางอะไหล่ด้วย1เส้นค่ะ ท่อเดิมนะคะ กล้องหลังค่ะ แม็กไลเนอร์ยังสภาพใหม่มากๆนะคะ ด้านหลัง เสาด้านหลังนะคะ ต่อเม็ดอาร์คน็อตได้เดิมๆโรงงานเลยนะคะสองฝั่ง ดูด้านล่างค่ะ ภาพกระบะด้านข้างนะคะ ด้านล่างนะคะ ไม่มีผุนะคะ สีสันฝั่งนี้ สวยงามนะคะ มาดูด้านในค่ะ แผงประตูสวยนะคะ เบาะสภาพดี ส่วนเลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 205,000 กว่ากิโลนะคะ ซอกหลืบด้านข้างค่ะ น็อตเดิมๆ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะคะ น็อตหน้าเดิมๆเลย เม็ดอาร์คนะคะ คือ นี่อาร์คเดิมๆโรงงานนะคะ ดูด้านหลังค่ะ ดูรอยอาร์คนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเช็คกระจกไฟฟ้านะคะ คู่หน้า ขึ้นลงค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ทีนี้ด้านหลัง ขึ้นนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องค่ะ โอเค ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ มาดูสภาพห้องเครื่องนะคะ เครื่องได้เป็นเครื่อง 2.5 VGS ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ระบบเบรก ABS ค่ะ ห้องเครื่องเสียงนิ่งเงียบดีนะคะ น้ำยาคูลแลนต์เขียวใสเลยค่ะ โอเควัดน้ำมันเครื่องนะคะ ซอกหลืบนะคะน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่ขยับเลยค่ะ ซอกหลืบสวยๆนะคะ แผ่นเพจเรียบกริบวงกลมคมกริบนะคะ ห้าคานเดิมๆค่ะ กันความร้อนอยู่ครบนะคะฝาโครงเดิมๆของ Isuzu เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ 4 ประตู All New นะคะ ปี 2012 ได้รุ่นตัวท็อป ZVGS นะคะสนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ